คำเตือน วิดีโอนี้ไม่เหมาะสมกับเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี สตรีมีครรภ์และคนชรามีหนี้โปรดใช้จักรยานในการรับชม อย่าลืม กดติดตาม กดรอบเดียวนะ และกดกระดิ่ง ยังไม่กดอีก สวัสดีครับ มิตรรักแฟนเพลงป๋าเคทุกท่าน วันนี้ป๋าเคจะพาเพื่อนๆทุกคนมาดูเกมที่แตกดีอีกเกมหนึ่งของค่าย PG นะครับ ชื่อว่ากัปตันบอลตี้ ลองไปดูกันนะฮะ กัปตันล่าค่าหัวตอนนี้เราจะมีค่าหัวเท่าไหร่นะครับ เริ่มต้นนะฮะทุน 1,000 บาทเหมือนเดิมครับ เริ่มต้นขอ bet ต่ำหน่อยฮะ เพราะว่าเกมนี้ไม่เล่นมานาน ครับไม้แรกเราปั่นสัก10ไม้ก่อนครับ หมุน auto สัก10ไม้ก่อนนะฮะ ไม้แรกเป็นไงฮะ โอ้โห ว้าวครับ ว้าวยังมีการทำเงินเข้ามาครับ 0.9 ฮะ น่ารักมาก ตัวนี้ตัวคูณมันจะคูณไปเรื่อยฮะ ถ้ามีการแตกนี่ฮะ เริ่มแตกเข้ามาครับ เริ่มแตกเข้ามาฮะ ตอนนี้คูณ5ไปแล้วฮะ โอ้โห ไม้นี้มีคะแนนอยู่ที่ 67 บาทฮะ ถือว่าไปได้ ถือว่าไปได้ฮะ มีกำไรมา 59 บาท ค่อยๆไปครับ วันนี้ค่อยๆไปฮะ เพราะเกมนี้ยังไม่ได้อยู่ในแคตตาล็อกเกมแตกดีฮะ แต่ว่าเราก็มาลองเล่นให้หายคิดถึงดูก่อนฮะ scatter ร่วง2ร่วง3อ่ะฮะ มาแล้วฮะ scatter ร่วง3ตัวฮะ เป็นไงฮะ10ฟรีครับ10ฟรีลองดูฮะ10ฟรีวันนี้ฮะไม้ที่1ไปฮะ โอ้ว้าวอยู่ อันที่2ยังว้าวอยู่ฮะ ไม้ที่3มาฮะ มีแต้มครับ คูณ6ไปฮะ คูณ9ฮะ คูณ9แล้วคูณ15ครับ ตอนนี้คูณ15แตกแล้วฮะ คูณ15คูณไปฮะ โอ้โห เคเข้ามา3ตัวอย่างนี้ก็แจ๋วเลยฮะนับคูณ3ใหม่ฮะ เริ่มต้นกลับไปคูณ3ใหม่ฮะ ตอนนี้คูณ3ไปแล้วฮะ คูณ6มาแล้วฮะ คูณ6มาแล้วคูณ9ฮะ คูณ9คูณ15ครับตอนนี้คูณ15แตก4แถวฮะ โอ้โห ยังขาดไปอีก1แถว ตอนนี้รับเงินก้อนโตฮะ รับเงินก้อนโต94บาทฮะ เรา bet 3บาทฮะ bet 3บาท แต่ขนาดนี้ก็ถือว่าใช้ได้ฮะ ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อ คูณ3ยังไม่ขยับครับ คูณ3ขยับคูณ6ครับตอนนี้ คูณ6ขยับคูณ9ฮะ คูณ9พาไปแล้วคูณ15แล้วครับตอนนี้คูณ15โอ้โห แตกดีครับ168บาทตอนนี้เต็มจอฮะ แตกไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้หมุนฟรีครั้งที่1นี้เหลืออีก1ครั้งนี่ฮะ แต่ตอนนี้ยังแตกดีเข้าไปฮะ คูณ15ฮะ คูณ15โอ้โห ไม้นี้ครับ542บาทครับ อ่านเก็บทุนมาแล้วฮะ745บาท ตอนนี้เรามีทุนเพิ่มฮะ
You're listening to DJ
กำไรเรามีอยู่ที่745บาท
P.
สามารถ bet เพิ่มได้ฮะ แต่ก็เราเอา10ไม้ตามที่เราตั้งไว้ก่อนฮะ เกมนี้ไปแล้วฮะตอนนี้ยอดเรามา จาก 1,000 ตอนนี้ขึ้นมาเป็น 1,828 บาท กำไรขึ้นมาฮะกำไรขึ้นมาฮะกำไรขึ้นมาก็ใจชื้นฮะ มีทุนแล้วครับมีทุน ไม่เข้าเนื้ออย่างนี้ถือว่าโอเคครับเกมนี้ถือว่าเล่นได้ฮะไม่เข้าเนื้อฮะ scatter อีกตัวเดียวฮะหมด10ไม้ฮะหมด10ไม้ bet เพิ่มครับ มีทุนแล้วฮะ bet เพิ่มฮะ bet ไป30เลยก็ได้ฮะ ไม่ได้อยู่ในคิวแต่ว่าเอามาเล่นดูก่อนนะฮะเพราะว่าจังหวะเซิร์ฟมันมีฮะ ถ้ามันแตกรัวๆเหมือนกันนี่ฮะเข้าแล้วเห็นไหมฮะปรับ bet เพิ่มนี่เข้ามาทันทีเลย
You're listening to DJ PP.
ไปแล้วฮะคูณ 3ว่าไงไม้แรก ไม้แรกก็คูณมาฮะคูณ6ฮะ คูณ6คูณต่อเป็นคูณ9ครับคูณ9คูณ10ไม่ไปต่อ กลับมาเริ่มนับคูณ3ใหม่ฮะ เอาละครับตอนนี้ วายเข้ามาครับวายเข้ามาแตกคูณ6ครับคูณ6โอ้โหไม่ได้ไปต่อเฮ้ย4ฟรียังมีโอกาสฮะ4ฟรียังมีโอกาสถ้ามันแตกต่อเนื่องนะ เข้าฟรีไม้นี้ยังไม่ค่อยแจ่มแววเท่าไหร่ครับ ยังไม่ค่อยแจ่มแววเท่าไหร่ครับแต่มาทีหลังครับมาหลังๆฮะมาหลังๆแตกเข้ามาแล้วครับคูณ15คูณ15ว่าไปสิ ว่าไปสิครับว่าไปสิครับ นี่ไงฮะมาแล้วฮะพอคูณหลังๆมานี่แตกดีแล้วครับ bet เมื่อกี้นี่1,800ฮะ เอาละตอนนี้ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับแตกดีไหมอย่างนี้โหไม้นี้
You're listening to DJ PP.
2,000 กว่าครับ 2,000 กว่าครับ เอาละกำไรเราขยับขึ้นมานะฮะ
DJ Army Production.
จาก 1,000 ตอนนี้เป็น 4,379 บาทยังไหลไปต่อครับยังไหลไปต่อ อ้าวกัปตันมาแล้วกัปตันมาแล้วว่าไงฮะว่าไงฮะ ตอนนี้ฮะโอ้โหกัปตันมาทีนึงนี่โอ้โห 3,000 ฮะกัปตันมาทีเดียว 3,000 ครับ ไปต่อฮะไปต่อ ยอดยังเพิ่มฮะยอดยังเพิ่มไปเรื่อยๆ scatter เข้ามาอีกทีนึงฮะ มาอีกที ไม่เป็นไรลุ้นต่อไปฮะลุ้นต่อไป ยังมีโอกาสครับเพราะว่าทุนเราเพิ่มฮะ กำไรเราเพิ่มมาแล้วฮะกำไรเราเพิ่มมาแล้ว แตกมาแล้วครับตอนนี้ จากทุน 1,000 ตอนนี้ฮะไปที่ 7,000 แล้วครับ จากทุน 1,000 ฮะมาที่ 7,000 แล้วนะฮะ เกมก็ยังแตกเรื่อยคูณ3คูณ5มาแล้วฮะคูณ5ตกลงมาครับ ไม้นี้เท่าไหร่ฮะ664 บาท ถือว่าสะสม point ไปเรื่อยๆฮะสะสม point ไปเรื่อยๆฮะ เกมนี้เล่นได้ฮะเกมนี้เล่นได้ใครไม่รู้ว่าจะเล่นเกมไหนวันนี้เกมอะไรแตกก็มาดูฮะป๋าเคนำมาแล้วฮะ กัปตันเบลตี้นะครับกัปตันเบลตี้อุ้ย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 จะเข้าฟรีเข้าฟรีไหมอีกทีอีกที เลยหยุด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 นั่นไงฮะโอ้โหนะโม ว่าละนะโมต้องมาเดี๋ยวต้องไปหา sound effect นะโมเข้ามาใส่ละ สุดยอดฮะไม้นี้ คูณ10ไปอีกทีฮะ bet 30 บาท เมื่อกี้นี่ ถือว่าแตกใช้ได้ฮะ 3,000 กว่า ตอนนี้ฮะ กำลังคูณตัวคูณขยับขยับไม่สุดฮะขยับไม่สุดไม่เป็นไรฮะยังมีอีก5ฟรีครับ แตกมาละ แตกมาละหายครับแตกมาละหายแต่ไม่เป็นไรฮะกำไรเรามาฮะกำไรเรามา มันยังบวกขยับไปเรื่อยๆฮะไม่มีปัญหาครับถ้าบวกขยับไม่มีปัญหาแต่ถ้าบวกแล้วนิ่งนี่ เราต้องปรับนะฮะต้องมีการขยับนิดๆหน่อยๆฮะ โอ้โหไม้นี้ก็ไม่น่าเกลียดครับเข้าฟรีมา300กว่าบาทคูณ30ก็10เท่า ถือว่าไม่น่า ไปต่อฮะไปกันต่อฮะ
You're listening to DJ PP.
โอ้โห คูณ 2 คูณ2อ๋อไม่ยาวฮะไม่ยาวเริ่มใหม่ฮะเริ่มใหม่คูณไม่ยาวแล้วก็ปรับกันใหม่ฮะ ไปต่อฮะไปต่อ โอ้ คูณ3แล้วฮะคูณ3มาโอ้โหตอนนี้เริ่มขยับมาคูณ5ครับคูณ5โอ้แตกเต็มหน้าแตกเต็มหน้า 7,500ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ 7,500ไหมนี่สุดแล้วสุดแล้วหมดนี้ฟรีหมดหมุน5รอบนี้ก็คือจบนะฮะ ตาม step เราฮะโอ้ยจะมีเข้าฟรีครับจะมีเข้าฟรี เข้าไปแล้วโอ้โห เงินไหลฮะเงินไหล คุณพันดันหมื่นครับคุณพันดันหมื่นดันหมื่นคือจบฮะแต่ตอนนี้มันเข้ามาฟรีฮะเข้ามาฟรีก็เก็บไว้ก่อนฮะ ยอดกำลังขยับยอดกำลังขยับ โอ้โห มาไกลฮะมาไกลแล้วฮะ แต่คูณ3ไปสิคูณ6ไปสิ คูณ9ไปสิ เอาคูณ15แล้วฮะ540คูณ15แล้วฮะ โอ้โหมีคูณเยอะ ยังเหลือตัวหมุนฟรีอีก3รอบฮะยังมีฮะอาจจะมีฟรีในฟรีด้วยฮะอาจจะมีฟรีในฟรีฮะ ไม่มีลุ้นแล้วฮะมันไม่เข้าฮะมันไม่เข้าก็ไม่เป็นไรฮะ แตกมาเหลือใจแล้วครับแตกมาก็เหลือใจแล้วฮะ คูณ6ไปแล้วฮะคูณ9ไปแล้วฮะโอ้โหไม้นี้แตกแล้ว จัดไปฮะ
You're listening to DJ
โอ้โห สุดๆแล้วครับสุดๆแล้วฮะไม้นี้ฮะ1,400เหลือฟรีสุดท้ายครับ ทุนพันดันไป 18,000 แล้วฮะตอนนี้จะทะลุ 20,000 ฮะ จะทะลุ 20,000 ไปแล้วฮะทะลุ 20,000 ไปเรียบร้อยแล้วฮะคูณ15ครับคูณ15ครับ เอาละฮะเกมนี้เล่นได้เล่นดีครับบอกไปเลยฮะบอกไว้เลยฮะ ใครสนใจจะตามมาก็ตามครับไม้เบ็ดนี้ 7,000 ครับ แตกนี้ 7,000 ฮะ โอเคครับ 7,000 นี้เรารับเงินกลับบ้านฮะรับเงินกลับบ้านพอแล้วฮะไม่ต่อแล้วฮะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คุณฟังป๋าเคมาตั้งนานคุณกด Subscribe ให้หรือยังครับ ขอบคุณและสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ